นี่คุณทำอะไรอ่ะ
พอดีเมื่อกี้ฉันรีบอ่ะก็เลยเอาสร้อยหล่นอยู่ข้างในรถอ่ะ
แล้วทำไมคุณไม่เปิดประตูเอาล่ะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันรีบอ่ะเฮ้ยลืมกุญแจรถไว้ด้วย อุตส่าห์จะเอาทองมาขายทั้งที แต่ดันหล่นอยู่ข้างในอีก
อ๋อ แล้วมีอะไรให้ผมช่วยไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ แล้วคุณอ่ะมีอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีฉันจะได้เอาสร้อยต่ออย่ามากวนฉันได้ปะ
คุณครับ
อะไรอีกเนี่ยก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันรีบ
ผมแค่จะบอกว่าผมเป็นช่างอ่ะสามารถช่วยคุณได้นะครับ
ช่าง แล้วทำไมคุณแต่งตัวไม่เหมือนช่างเลยเหมือนพนักงานออฟฟิศมากกว่า
อดีตเคยเป็นนะครับ เนี่ย ผมแค่ใช้ที่หนีบเอกสารอันเนี้ย ก็สามารถเปิดประตูให้คุณได้เลยนะ
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เชื่อก็ลองดูได้นะครับ
แล้วคุณคิดฉันเท่าไหร่อ่ะ
500ครับ
แล้วฉันจะไว้ใจคุณได้ไง
งั้นเอางี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไว้ใจผมเนี่ย เดี๋ยวผมเอาบัตรประจำออฟฟิศพนักงานของผมเนี่ย โยนเข้าไปไว้ในรถ คุณจะได้สบายใจได้ว่าผมไม่หลอกคุณ
งั้น คุณช่วยลดให้ฉันหน่อยได้ไหมอะ
นี่คุณ500ถือว่าถูกแล้วนะ
แต่ช่างที่อื่นเขาเรียกแค่200 ถึง 300เองนะ
คุณบอกว่าคุณรีบไม่ใช่เหรอ ถ้าคุณเรียกช่างเนี่ย คุณก็ต้องเสียเวลารออีก จะเอาไม่เอา ไม่เอาผมไปละ
เดี๋ยว
จ่ายเงินแค่500แต่ได้สร้อยมาง่ายๆ แล้วก็เอาไปขายต่อ แถมยังไม่ต้องเสียเวลาอีกด้วย
งั้นก็ได้500ก็500 อืม ไหน คุณบอกว่าคุณจะเอาบัตรคุณอะโยนเข้าไปในรถไม่ใช่หรอ
เรียบร้อย ไอเด็กเมื่อวันซืนเอ้ย คิดจะขโมยทองของคนอื่นงั้นเหรอ เนี่ย มันรถเจ้านายฉันเว้ย ไม่ใช่ของฉัน หรือว่าเราจะเก็บทองไว้เองวะ ถ้าเจ้านายถามแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นก็พอ ที่สำคัญเด็กนั่นก็ไม่อยู่แล้วด้วย แถมคนอื่นก็ไม่เห็นอีก แล้วยังได้เงินฟรีๆจากไอ้เด็กนั่นอีก500 <laughs> ทำไมโชคดีจังว่าเรา
โชคดีจริงเหรอ
จริงสิครับ เจ้านาย นี่ครับเอกสาร
ขอบใจนะ แล้วคุณเห็นทองที่ตกอยู่ในรถไหม
ทองอะไรครับ ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
หยุดโกหกได้ละ ผมเห็นหมดแล้ว เอ๊ะ ทำไมให้คุณเป่าไปเอาเอกสารนานอย่างเนี้ย รถก็อยู่ใกล้ๆนี่เอง เดี๋ยวลองไปดูดิ
งั้นก็ได้500ก็500
คุณมีอะไรจะแก้ตัวเองไหม
นี่ครับทองเจ้านาย
เดี๋ยวคุณเนี่ย ไปเซ็นใบลาออกซะ
เจ้านายอยากให้ผมลาออกเลยครับ ให้โอกาสผมสักครั้งนะครับ
โอกาสเหรอ ให้ไม่ได้ เพราะคนที่มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยอย่างคุณเนี่ยมีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งต่อไป บริษัทผม ไม่ต้องการคนขี้ขโมย
แต่เจ้านายครับ
ไม่ต้องอธิบาย เหตุการณ์เมื่อกี้เนี่ย ถ้าคุณลองเปลี่ยนความคิดสักนิด เอาทองมาคืนผม บางทีผมอาจจะมีของตอบแทนให้หรือเลื่อนตำแหน่งให้คุณ คนเราเนาะ ทำไมไม่คิดในแง่ดีบ้าง แล้วเงิน500น่ะ หวังว่าคุณจะเอาไปคืนเจ้าของของเขานะ เอาคุณจะรถผมมาด้วย
โอ้ย